แต่บางคนมันซับซ้อนรับความไม่ดีของตนเองไม่ได้ก็ต้องหนีไปเรื่อยๆแต่ว่าก็เป็นมานะทิฏฐิในการที่จะสร้างกำแพงอะไรบางอย่างขึ้นมาว่าจะต้องนู่นต้องนี่แต่จริงๆข้างในมันโคตรอ่อนไหว เพราะว่ารับไม่ได้ แต่ผู้ที่กล้าก็คือคนที่เข้มแข็งคือสามารถรับในสิ่งที่ผิดได้ และพร้อมที่จะแก้ไขมันอันนี้คือผู้ที่กล้าหาญอย่างแท้จริงสามารถร้องไห้ได้ เจ็บปวดก็บอก ทุกข์ก็เป็น ผิดก็ยอมรับยอมรับจากใจแล้วแก้ไขมัน เข้าใจไหมอันนี้เขาเรียกว่าคนที่เป็นผู้ที่เข้มแข็ง ไม่ใช่จัดท้องน้อยแต่ปล่อยตัวทำตัวเองเป็นมีดชับชับชับไปหมดดูถูกคนโดยไม่รู้ตัว คำว่าดูถูกคนโดยไม่รู้ตัวเนี่ยมันมีความละเอียดอ่อนลึกซึ้งมาก เพราะเข้าใจว่าสิ่งที่ตัวเองรู้ตัวเองเป็นอยู่นั้นนะยิ่งใหญ่แล้ว สิ่งที่ความรู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือรู้ภายในใจเราละมันได้คือกิเลสนั่นเอง รู้ในสิ่งนี้ว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิ เพราะฉะนั้นใน อริยมรรคมีองค์8เนี่ยเป็นทางเดินของผู้ที่มีปัญญา ในการที่จะถึงที่สุดแห่งทุกข์ สัมมวาจาวาจานี้ถูกต้องชอบธรรมหรือเปล่า ที่พูดไปเนี่ยเพื่ออะไรกันแน่ ออกมาจากอะไรกันแน่ สิ่งที่ทำไปเนี่ยเป็นไปเพื่อจะละลดอัตตาทิฏฐิมานะไหม ดำริชอบเนี่ยมีเป้าหมายในการจะเพ่งเพียรในการที่จะทำแต่ทานรักษาศีลภาวนาเพื่อให้จิตใจมันบริสุทธิ์หรือเปล่านี่เรียกว่าดำริชอบ